สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฟอร์ดหญิงเล็กกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมรถแต่งหล่อๆคันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าคันนี้มีดำกันเลยนะคะ เป็นรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถของเขาจะอยู่ที่ 1,937,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะมีการแรปดำรอบคันกันเลยนะคะ เป็นดำด้านนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าคันนี้เราแต่งอะไรกันบ้าง แล้วก็ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องก่อนนะคะ เริ่มจากภายในห้องเครื่องนะคะ สังเกตได้ว่ารถฟอร์ดของเราทุกรุ่นนะคะ จะแบ่งเป็นโซนด้วยนะคะสำหรับด้านนี้ก็จะเป็นโซนเย็นเลยนะคะ ก็จะมีแบตก็จะเป็นแบตของโฟโมโก้ค่ะ อยู่ที่ 12 วัตต์ 80 แอมป์ ขยับไปก็จะเป็นในส่วนของท่อแอร์นะคะ สังเกตได้ว่า แอร์ของรถฟอร์ดทุกรุ่นจะมีความเย็นมากนะคะ มากถึงมากที่สุดนั่นเอง ก็เพราะเนื่องมาจากท่อแอร์เราย้ายมาอยู่ทางฝั่งของโซนความเย็นนั่นเอง มันไม่ได้ใกล้กับตัวเครื่อง มันเลยทำให้แอร์มีความเย็นมากนะคะ ตัวนี้ ขยับมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องค่ะ เครื่องอันนี้เราก็จะมีการ ครอบด้วย แผ่นพลาสติก
ทนความร้อน
ทำให้ทนความร้อนแล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องจะห่างจาก
ตัวมอเตอร์
ตัว
ตัวหม้อน้ำ
หม้อน้ำแล้วก็จะไม่มีสายพานโยง ไขว้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโล่งๆ มันก็ประโยชน์ของมันนะคะ กรณีถ้าเกิดมีการเกิดอุบัติเหตุรถชนอะไรอย่างนี้นะคะ ไอตัวหม้อน้ำมันก็จะไม่ถึงตรงห้องเครื่องนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะปลอดภัยด้วยนะคะ ขยับมาในส่วนของด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของของเหลวก็จะมีตัว เป็นเติมน้ำยาน้ำปัดน้ำฝนกับตรงนี้ก็จะเป็น
น้ำยาหล่อเย็น
น้ำยาหล่อเย็น แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
เบรกไฟฟ้า
เบรกไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ภายในห้องเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ แรงม้าก็จะอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดก็จะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรกันไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเทอร์โบคู่ค่ะ ตัวนี้ 10 speed นะคะ ตรงนี้ แล้วเรามาดูชุดแต่งกันต่อค่ะ สังเกตได้ว่าคันนี้นะคะจะมีการแรปสีดำด้านรอบคันทั้งคันกันไปเลยนะคะ ในส่วนที่แต่งเพิ่มเติมก็จะมีตัวนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะ อันนี้กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าของชุดวิกเตอร์ค่ะตัวนี้ พร้อมไฟมาให้ด้วยค่ะตัวนี้ จะมีไฟด้านนี้ด้วยนะคะ ปกติไฟจะติดอันนี้ยังติดตั้งไม่เสร็จนะคะ ปกติจะไฟจะติดทั้ง2ด้านเลยนะคะ แล้วก็พร้อมไฟ3จุดตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ไฟ3จุดตรงนี้ก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกัน ก็จะมีสีส้มกับสีขาวให้เลือกนะคะ ขยับมาในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix LED ค่ะ ความพิเศษของเขานะคะไอตัวไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะ มันจะเป็นไฟ ออโต้ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ กรณีเวลาเราขับทางไกลแล้วก็ไฟสูงมันส่องให้อัตโนมัตินะคะ ถ้าสมมุติมีรถสวนเข้ามา ทางด้านซ้าย คือไฟทางด้านซ้ายก็จะ drop ลง มันก็จะติดเฉพาะทางด้านขวานะคะ อันนี้มันจะสลับกัน ถ้าสมมติรถส่องมาทางด้านขวา ไฟด้านขวาก็จะ drop ลง ไฟด้านซ้ายก็จะติดยังเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ เรามาดูด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างอันนี้ก็ใส่เป็นคิ้วล้อค่ะติดตั้งเป็นคิ้วล้อขนาด 4 นิ้ว เป็นคิ้วล้อของชุดวิกเตอร์ อันนี้ก็ทำเป็นสีดำด้านนะคะ ให้มันลงตัวกับ สีรถนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ไฮไลท์ของเราเลยค่ะ ไฮไลท์ของเรานี่ เป็นแม็กขนาด 20 นิ้ว เป็นแม็กเวกนะคะ เป็นสีเทากาไฟค่ะ สีก็จะออก หม่นๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับยางโตโยไทขนาด 275/55 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง AT ที่จะมีความเงียบแล้วก็นิ่มนะคะ ตัวนี้รับรองว่าไม่มีเสียงดังเข้าตัวรถแน่นอนค่ะตัวนี้ แล้วก็มีการโหลดลง 2 นิ้ว โดยการใส่ชุดโหลดของ Profender เข้าไปนะคะ จัดเช็ด ชุดโหลดของ Profender ปีกก็จะมี sub tank แยกด้วย เป็น sub tank แบบปรับระดับได้ถึง 8 ระดับกันเลย ขยับมานะคะนี่ จะเห็นได้ว่าตัวนี้มีการเปลี่ยนปั๊มเบรกให้ด้วยนะคะ เป็น ปั๊มเบรกตัวนี้ อยู่ที่ 21Z ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ อยากได้เป็นสีอะไร อันนี้เราทำเป็นสีเขียวมะนาวให้ ก็จะมีสีแดงสีดำสีเหลือง อันนี้เลือกได้หมดนะคะ อยากได้เป็นสีไหน ส่วนจานเบรกจะอยู่ที่ 410 มีการเซาะร่องให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ผลประโยชน์ของเขาในการเซาะร่องนะคะ ช่วยให้มันระบายความร้อน ของตัวจานเบรกได้ดีมากเลยนะคะ ขยับมาดูได้ในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างอันนี้คือเราเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของ กระจกมองข้างนะคะ กรณีเวลาเราล็อกรถ กระจกก็จะปิดให้พับให้ออโต้เลย พร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้อง 360 องศาค่ะ มีให้สำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านบนเราก็ wrap สีให้ด้วยค่ะ ในส่วนของราวหลังคานะคะ ปกติราวหลังคาของรุ่นนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้ wrap สีให้หมดเลยนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยค่ะตัวนี้ เรามาดูด้านท้ายกันต่อนะคะ ด้านท้ายนี่เลย ในส่วนของไฟค่ะ อุ้ย ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย signature เป็นขีดๆแบบนี้นะคะ เป็นไฟท้าย LED เราก็แต่งเพิ่มเติมโดยการ wrap ฟิล์มสีชาเข้าไปค่ะ ให้ตัวโคมไฟท้ายนี้ ดูลงตัวกับสีดำด้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วน
ไปอีกรอบ
แล้วก็ สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ท่ออันนี้ปลายท่อเดี่ยวนะคะ เป็นท่อของ HKS ตัวนี้ ปลายท่อก็จะเป็นลายเคปล่าค่ะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะ ประโยชน์ของท่อก็คือ จะช่วยในเรื่องของ มันสามารถแบบเปลี่ยนเสียงปรับเสียงได้ ปรับโทนเสียงของท่อได้นะคะ แล้วก็เพิ่มแรงม้าได้ด้วยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในอีกนิดนึงนะคะ ด้านในของรุ่นนี้มีอะไรกันบ้าง นี่เลยเริ่มจากที่แผงประตูนะคะ สังเกตว่าจะเห็นไฟสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นไฟ Ambient Light นะคะ ตรงนี้ อันนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะสำหรับรุ่นนี้จะมีไฟแบบนี้ให้ค่ะ แล้วก็ภายในในส่วนของเบาะก็จะเป็นลายเดินได้สีเหลืองค่ะตัวนี้ แล้วก็เป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีด้านหลังให้ด้วยนะคะไอตัวด้านหลังนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ ในกรณีเวลาขับรถทางไกล มันช่วยแบบเหมือนนวดหลังให้อะมันดันหลังให้เราไม่เมื่อยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ เป็นระบบ Push Start พวงมาลัย multifunction 100% มันพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อม multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด 10 นิ้ว มาพร้อมกับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12.1 นิ้ว ด้านล่างก็จะเป็นตัวชาร์จแบตแบบไร้สายนะคะ
สูง
แล้วก็ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้า เป็นหัวเกียร์ e-shifter นะคะ เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้า กระชับมือมากเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็มานี่ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับตัวปรับ
โหมดครับ
โหมดปรับ
การขับขี่
การขับขี่
โอไฮฟูไฮโฟ โล
2 high 4 high แล้วก็ 4 low นะคะ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ขณะเวลา เราขับอยู่นะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตรงนี้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถแต่งหล่อๆคันนี้นะคะ ไม่ ถ้าลูกค้าอยากได้สีแปลกๆนะคะ คือสามารถ ทักมาสอบถามได้นะคะ เราทำได้ทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบสีไหนนะคะ อย่างคันนี้เป็นไงอะคะ คุมโทนดำทั้งคันหมีดำกันไปเลยนะคะคันนี้สนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 095-1656624 ค่ะสำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ